สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ อี พี ที่ สิบ นะครับ กับเกม Legend of Mana นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่ม mission ภารกิจในวันนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมขอเซตท่านิดนึงหลังจากที่ใช้ท่าแยกร่างนะครับ ใน อี พี ที่แล้วไปเนี่ย รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้เลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเปลี่ยนท่านี้ออกดีกว่า แล้วก็เนื่องจากว่าตัว Flip Kick เนี่ยมันคือการกระโดดถอยหลังนะครับ เพราะฉะนั้นจุดอ่อนของมันก็คืออพอเราใช้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ทีเนี่ย คือมันจะไม่สามารถโจมตีศัตรูได้ละ เราต้องเดินเข้ามาหาศัตรูเองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะหาท่าที่มัน เรียกว่าวิ่งเข้ามาหาศัตรูดีครับ ก็ตรงนี้เอ่อน่าจะเป็นสไลด์หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง โอเค ผมขอเลือกเป็นท่าสไลด์ละกันนะครับ ท่าสไลด์เนี่ยก็คือถ้าผมจำไม่ผิดคือมันน่าจะเป็นการสไลด์เข้ามาหาศัตรูนั่นแหละ เดี๋ยวถ้ามันไม่ใช่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนละกันนะครับ โอเค ที่เหลือท่าไม้ตายจะเอาตามนี้ไปก่อนนะครับ ไป เราไป เริ่มภารกิจใน อี พี นี้กันนะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยเนื่องมาจากว่าที่ผมเคยเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าอยากจะได้เนื้อเรื่องนะครับเกี่ยวกับการตีอาวุธของเราเนี่ยก็พอดีมาถึงเลยนะครับสำหรับใน อี พี นี้แต่ว่ามันจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับยังไม่ได้เป็นการปลดล็อกในการเรียกว่าเนื้อเรื่องหรือส่วนที่เป็นคอนเทนต์ของการตีอาวุธของเราเองนะครับแต่ไม่เป็นไรครับมันคือเนื้อเรื่องเริ่มต้นนะครับอ่ะขั้นแรกครับเรามาคุยกับ ตัวละครนะครับที่ น่าจะเป็นเด็กฝึกงานแล้วผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวนี้มันมาบ้านเรานะครับใน อี พี แรกๆเลยนะครับเขาบอกว่าอ๋อเจ้านายครับผมชื่อบัตรนะครับเป็นอ่าโอเคเป็นเหมือนกับประมาณว่าเป็นผู้ที่จะมาฝึกวิชานะครับเป็นเด็กฝึกงานคนแรกนะครับ number one เลยสำหรับที่จะมาฝึกหนึ่งในสองคนครับให้เราคุยไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะอธิบายต่อไปครับว่าเขาอ่ะเคยทำการเรียนนะครับพวกเวทมนต์คาถาต่างๆจาก Academy นะครับหรือโรงเรียนสอนเวทมนต์นั่นเองเขาเนี่ยได้ทำการเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเอ่อ wisdom ตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงพวกภูตคาถาต่างๆที่อยู่ภายในเกมนี้หรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ย เนื้อเรื่องที่เขาคุยมาเขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับภูตทั้งเจ็ดนะครับของมานาซึ่งผมลองไปนับดูนะครับปรากฏว่าภูตมันมีทั้งหมดแปดตัวนะครับก็เดี๋ยวผมขอเป็นภูตก่อนละกันเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเนื้อเรื่องเท่าที่ผมอ่านดูนะครับคือเขาบอกว่าแต่ว่ามันมีอยู่ตัวนึงเนี่ยมันตายไปนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่หกตัวเท่านั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นพวก wisdom ที่แปลว่าภูมิปัญญาต่างๆเนี่ยมันไม่น่าจะตายได้นะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะแปลว่าภูตมากกว่าก็คืออ่ามาเรียนภูตทั้งหมดเจ็ดตัวซึ่งตอนนี้มันตายไปแล้วหนึ่งตัวครับเพราะฉะนั้นก็เหลือเพียงแค่หกตัวเท่านั้นเขาก็เลยคิดว่าเขาอ่ะจะต้องเจอภูตอีกหนึ่งตัวเนี่ย เข้าสักวันหนึ่งแต่ว่าสงสัยว่าเขาจะได้เจอเมื่อไหร่หรือที่ไหนเท่านั้นเองนะครับเขาก็เลยบอกว่าเออเจ้านายครับช่วยผมทำการหาภูตตัวที่เหลือได้ไหม แล้วก็ต่อไปครับ yes ครับ โอ้เยี่ยมไปเลยเจ้านายสัญญาแล้วนะ ก็ตรงนี้นะครับเมื่อเราได้ตัวละครที่ชื่อบัสมานะครับจะสังเกตเห็นว่าตัวนี้ quest ภารกิจขึ้นมานะครับซึ่งมันเป็น quest ภารกิจที่ไม่ตรงนะครับกับหน้าปกหรือ quest ภารกิจในวันนี้ที่ผมจะทำนะครับแต่ว่าผมจะขอละภารกิจนี้เอาไว้ก่อนซึ่งมันคือภารกิจการช่วยตามหาภูตอีกหนึ่งตัวนะครับที่มันตายไปนั่นเองแต่ว่าเนื้อเรื่องในวันนี้นะครับในการปลดล็อกเนื้อเรื่องในวันนี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้เจ้าหนูตัวสีเขียวหรือที่ชื่อว่าบัตรตัวนี้นะครับก็เอาตามนี้แล้วกันเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ตัดไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขอกระโดดข้ามไปทำการเล่นเนื้อเรื่องในวันนี้กันนะครับโอเคเนื้อเรื่องในวันนี้นะครับจะใช้ artifact นะครับอันใหม่เลยนะครับจะเป็นขวดอ่าโอเคขวดวิญญาณนะครับเป็นตัวนี้ วิธีการวางเนี่ยให้เราวางด้านข้างนะครับถัดจากอ่าตัว ตัว rune ตัวนี้นะครับหรือตัวซากปรักหักพังตัวนี้ที่เราไปทำการสำรวจมาแล้วใน อี พี ที่แล้วนะครับก็วางข้างๆไปเลยฟ้าบ และสถานที่ที่เราจะได้มาครับนั่นก็คือ เหมืองนั่นเองนะครับเหมืองนี้มีชื่อว่าอัลแคนนะครับเหมืองอัลแคนนั่นเองไปเราตรงไปที่เหมืองอัลแคนเลยครับก็ตรงนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องเอาตัว เจ้าหนูบัตรมาด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ trigger quest ภารกิจในวันนี้นะครับซึ่งก็ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย quest ภารกิจน่าจะเป็นการเอ่อ trigger ตัวละครที่สามารถสอนเราตีอาวุธหรือไม่ก็ตีอาวุธให้เราได้นะครับโอเคก็ตอนนี้ไปตามทางครับทางในช่วงแรกเนี่ยมัน fix อยู่แล้วนะครับให้เราเดินมาถึงตรงนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีกล่องสมบัตินะครับแล้วก็มีทางไปต่อด้านขวาแต่ว่าไม่ต้องไปครับให้เรามาสำรวจที่กล่องสมบัติก่อนนะครับปึ๊บแล้วก็หลังจากนั้นครับด้านบนครับจะมีจุดที่เราสามารถเดินเข้าไปได้นะครับให้เราเดินเข้ามาในนี้ก่อนในนี้นะครับจะเป็นร้านขายของของ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแล้วกันว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับเขาบอกว่าเฮ้นั่นมันโปเกียนั่นนะอ่าตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรผมขออ่านเป็นโปเกียแล้วกันครับจริงๆอ่ะผมอ่าเคยบอกไปได้แบบว่าตัวละครชื่อที่อยู่ในซีรีส์ของ Legend of Mana เนี่ย เขาจะเหมือนกับแผงมาจากคำต่างๆนะครับตรงนี้อาจจะเป็นมาจากคำว่าปุกกี้ก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไรผมขอเรียกโปเกียไปแล้วกันนะครับ ก็บอกว่าเฮ้นั่นมันโปเกียนี่เราก็เข้าไปคุยครับอ่าสังเกตนะครับว่าในร้านนี้เนี่ยมันคือร้านขายอาวุธนะครับเราก็มันจะมีทั่งตีเหล็กอะไรพวกนี้ด้วยก็แน่นอนครับที่นี่คือเหมืองในการหาวัตถุดิบครับเราก็เป็นการตีอาวุธด้วยเราพูดกับโปเกียก่อนครับอ๋อผมชื่อบัตรนะครับเป็นอ่าผมเนี่ยทำการเดินทางไปทั่วโลกเลยเพื่อที่จะฟังเรื่องราวของผู้ต่างๆเราก็เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้กลายมาเป็นอ่าพ่อมดที่ยิ่งใหญ่ให้ได้นะครับ อ๋อว่าไงบัตร อ๋อก็ขอให้พระเจ้าอ๋อมันไม่ใช่พระเจ้าครับเพราะว่าเป็นเธอก็ถ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นผู้หญิงก็น่าจะเป็นขอให้เทพธิดานะครับอ่าช่วยเหลือเต็มความสามารถในการช่วยเหลือนายก็แล้วกัน แล้วก็ทั้งหมดที่นายต้องทำนี่ก็คือแค่หาดูว่าเพราะอะไรแค่นั้นเอง ขอบคุณครับโปรเกียร์ แล้วก็น่าจะอันนี้น่าจะคุยกับเราแล้วนะครับอ๋อสวัสดีผมชื่อโปรเกียร์นะครับเป็นนักเล่าเรื่องอ่าไม่ใช่เจ้าของร้านนะครับอ่าพอดีเจ้านายของผมเนี่ยออกไปข้างนอกครับ เขาเนี่ยน่าจะไปขุดเหมืองที่อยู่ในถ้ำลึกๆเลย โอเคแล้วก็ตอนนี้ trigger นะครับ Mind Your own Business นะครับก็ตรงนี้จะเป็นการขุดเหมืองของเราเองนะครับแต่ว่าภารกิจนี้ยังไม่ได้ขุดเหมืองครับแต่เป็นแค่ชื่อภารกิจเฉยๆนะครับก็ภารกิจตอนนี้คือให้เราไปตามหาเจ้าของหรือเจ้านายของโปเกียนั่นเองครับมาให้เราเดินต่อเข้าไปด้านในครับเจอศัตรูก็มาเดี๋ยวผมขอใช้ท่าเลยละกันอ่ะโอเคเป็นท่าสไลด์จริงๆด้วยนะครับ ก็จะเป็น combo เลยสไลด์ก่อนกระโดดกลับหลังอะไรประมาณนี้ ปึ๊บโอเคปั๊บปั๊บสไลด์ ปึ๊บโอเค ปึ๊บ สไลด์นี่อันนี้จะเป็นท่าแบบเรียกว่าอ่าโดดไปโดดกลับประมาณนี้เลย แล้วก็ไปต่อครับตามทางตรงนี้ทางยังไม่ซับซ้อนครับเดินไปตามทางเรื่อยๆก่อน แล้วก็มาเจอเจ้าหัวหอมครับลองคุยกันสักนิดนึงจะเป็นเรียกว่าข้อมูลนะครับเขาบอกว่าอ่าโอเคผมจำชื่อได้นะไอตัวเจ้าของร้านเมื่อสักครู่นี้ครับชื่อวัดนะครับเขาบอกว่าวัดเนี่ยชอบออกจากร้านของเขาโดยที่ไม่มีคนเฝ้าเนี่ยเป็นประจำเลยคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะโอเค ก็คือชอบเข้าอาจจะเข้าไปหาแร่อะไรประมาณนี้นะครับหรือพวกวัตถุมาทำการตีอาวุธ ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดผิดว่าจะกระโดดไอ้นี้ก่อนปึ๊บโอเคปั๊บรู้สึกว่าท่านี้มันจะโจมตีเป็นกลุ่มได้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของเก็บของเก็บของ ตัวนั้นอยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่นี่ครับเมื่อกี้มองไม่เห็น ปั๊บไปต่อหมดแล้วใช่ไหม โอเคไป แล้วก็ตอนนี้เดินไปตามทางเรื่อยๆนะครับโดยที่เราจะเจอจุดที่ไปด้านบนเนี่ยตรงนี้ไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันจะถูกบีบบังคับให้เราไปด้านล่างอยู่แล้วเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันไม่มีอะไรครับเป็นห้องเหมือนกับห้องที่ถูกทิ้งร้างแล้วก็ ไม่มีไฟด้วยเข้าไปก็ไม่มีอะไรนะครับให้เราเดินมาด้านล่างตรงนี้เราก็เดินลงมาด้านล่างครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราจะลงมาน่าจะเป็นชั้นที่สองละ โอเคแล้วก็จุดสังเกตครับตรงนี้เราเดินมาถึงจุด save นะครับก็ใครอยากจะ save การหลงนู่นนั่นนี่อะไรก็ตามนี้นะครับแต่ว่าเมื่อเราไปเจอจุด save ครับให้เราเดินไปทางซ้ายสุดๆนะครับตรงนี้นะครับผมจำได้เลยว่าตอนเด็กเนี่ยผมหาทางไปไม่เจอเพราะว่าเข้าใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคืออ่ากำแพงที่เราไม่สามารถไปได้ครับแต่ไม่เป็นไรเราไปทางด้านซ้ายครับอืมทางด้านซ้ายปุ๊บเราเดินขึ้นนะครับ แล้วก็โอเคตอนนี้เรามาถึง Underground Level สอง ก็คือชั้นใต้ดินชั้นที่สองนะครับก็เป้าหมายของเราคือชั้นใต้ดิน ชั้นที่สองแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับอยู่ฝั่งซ้ายเพราะฉะนั้นตรงนี้เราพยายามเดินไปฝั่งซ้ายเรื่อยๆนะครับ เหมือนอ่าตัวแผนที่ในเหมืองแห่งนี้เนี่ยมันจะเป็นการเดินอ้อมสักนิดนึงนะครับ ปั๊บเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง เป้าหมายของเราคืออยู่ฝั่งซ้าย เดินต่อไปเรื่อยๆจะเจอศัตรูครับในด่านนี้เนี่ยศัตรูจะยากนิดนึงเพราะว่าพื้นที่จะค่อนข้างแคบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครใช้ โอเคผมนึกว่าศัตรูใช้จะเป็นเจ้าหนูบัตรของเรานะครับใช้เป็นเวทมนต์คาถา ตัวพูดประมาณนี้ซึ่งมันจะเป็นพลังมานานั่นเอง ไปต่อไปต่อเดินขึ้นด้านบนครับไม่มีทางไปแล้ว แล้วก็จะมาเจอตัวนี้ซึ่งตอนนี้นะครับไอตัวหมีตัวนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีผลอะไรแต่ว่าในอนาคตมีผลแน่นอนครับก็ช่างมัน คุยกับมันแล้วก็เดินทางไปเลยตรงนี้เนี่ยด้านล่างจะเห็นบันไดแต่ว่ามันไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้เราเดินทางมาถึงชั้นที่หนึ่งแล้วอ้อมขึ้นมาครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางซ้ายแล้วก็อ้อมลงไปชั้นสองอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บโอ้ตรงนี้พื้นที่แคบมากก็ถือว่าดีครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้า skill ของเราเนี่ยมันเป็นโจมตีหมู่อยู่แล้ว ปึ๊บโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ประสบการณ์ได้น้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าศัตรูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มาเจอตัวนี้แล้วปั๊บปั๊บสไลด์โอเค ไม่ตายด้วยโอ้สไลด์แปลว่าสไลด์ลดน้อยครับ โอเคตาย ไอตัวไอตัวนี้อ่าผมว่าแล้วมันดำดินหนีได้นะครับต้องระวังให้ดีมาขึ้นมาปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย ได้เป็นของไปแล้วก็ พวก skill ต่างๆเนี่ยก็คือผมเก็บครบหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่มีอะไรที่เป็น skill ใหม่ละโอเคตรงนี้เป็นทางลงครับก็ลงมาจะเป็นชั้นใต้ดินชั้นที่สองนะครับ แล้วก็จะเจอห้องบอสนะครับนี่คือเป้าหมายของเรามา แต่ว่าเรายังไม่ต้องสู้นะครับ เรามาคุยกับเอ่อเจ้าหนูใส่หมวกยักษ์นะครับตัวนี้ชื่อว่าบัตรนั่นเองพอดีฉันกำลังยุ่งอยู่นะนายไม่เห็นหรือไง กลับไปซะแล้วมาใหม่ อ่ะคุยอีกรอบครับ หยุดก่อนหยุดก่อน อย่ามายุ่งกับฉัน อ่ะคุยต่อครับรอบที่สามเลย ฉันบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับฉันฉันกำลังว่างอยู่อ่าฉันกำลังไม่ว่างอยู่ที่นี่เนี่ยมันอันตรายมากเลยนะ ทางที่ดีอ่ะนายควรกลับไปซะไปตามทางของนาย ฟืบเราก็แน่นอนครับเรามาที่นี่คือบุกรุกรังอะไรสักอย่างหนึ่งครับก็จะเราจะต้องทำการสู้ผมก็จะใช้ท่านี้ไปเลยเราก็แนะนำครับหลังจากที่เราเตะสีแดงลงมาแล้วนะครับให้เราถอยมาไกลๆครับเพราะว่าสีแดงเนี่ย พอมันกระพริบปุ๊บมันจะปล่อยท่าไม้ตายนะครับสังเกตว่าข้างล่างเนี่ย ตัว เอช พี นะครับหรือหลอดเลือดของบอสในตอนนี้นะครับมันจะอิงตามอ่าเรียกว่าการโจมตีพวกดอกที่มันตกลงมานั่นเองซึ่งจริงๆแล้วที่มันโจมตีอ่าแล้วพลังลดก็คือดอกที่เป็นสีฟ้านะครับสีแดงเนี่ยแค่เตะมันลงมาก็พอนะครับปุ๊บแล้วก็อยู่ไกลๆจากมันเพราะว่ามันจะใช้ท่าไม้ตายใส่เรา อึ๊บโอเค แล้วก็เดี๋ยวมาฟาบ ท่านี้ท่านี้น่าจะโดนครับปั้งโอเค ปึ๊บแล้วก็เป้าหมายของเราเนี่ยคือเพียงแค่โจมตีตัวดอกไม้นะครับให้มันตายก็เพียงพอโดนโดนความมึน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  ฮึบโอเคสไลด์ได้อยู่ ฮึบ จริงๆมึนก็ไม่เท่าไหร่ครับแค่มึนเฉยๆก็คือมันสลับซ้ายขวาแค่นั้นเอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคตายหนึ่ง แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ท่าเราไม่ไม่ใช่ท่าของบัตร โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอเคเอานี่ลงมาเอานี่ลงมาแล้วก็ขอลบก่อนขอลบก่อนขอลบก่อน ต้องหลบไปไกลครับเพราะว่าไอ้ตัวสีแดงเนี่ยมันใช้ท่าพลังมานานะครับ โอเคปึ๊บ สไลด์เอ้ยเอ้ยสไลด์ อาหายแล้วเนี่ยปึ๊บ เอ่อลูกน้องเราตายไปสองรอบนะครับ ปั๊บปั๊บแล้วก็นี่น่าจะเป็นตัวรอบสุดท้ายละมา ทำไปตายไปเลยใส่ไปเลย ปึ้ง เรียบร้อยไหมอย่างครับปั๊บปั๊บสไลด์อึ๊บ ฮึบ โอเคเรียบร้อยไม่ยากครับถ้าเรารู้หลักการเล่นนะครับก็คือโจมตีใส่ ดอกไม้สีน้ำเงินส่วนสีแดงเนี่ยแค่ตกลงมาแค่นั้นพอครับ เก็บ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  ผมเพิ่งจะมาสังเกตเห็นนะครับว่าไม่ว่าเราจะเก็บมากน้อยอะไรยังไงขนาดไหนเนี่ยมันแชร์อ่าเรียกว่าปาร์ตี้ของเราอยู่แล้วนะครับ โอเคก็กลับมาคุยกับหวัดเหมือนเดิมนะครับก็บอกว่าเออนายไปทำอะไรในพื้นที่แถวนี้เนี่ย แม้ว่าที่นี่มันจะเป็นการหาพวกวัตถุดิบขุดวัตถุดิบต่างๆเนี่ยได้ดีก็ตามนะแต่ว่าที่นี่เนี่ยมันมี monster ที่อันตรายมากเลยอย่างไรก็ตามนายกลับบ้านไปซะ เราก็สามารถตอบได้สามอย่างนะครับคือเข้าใจแล้วไม่ไม่ยอมทำตามครับคือดื้อหรืออันที่สามครับบอกมันไปว่าเราจัดการมาเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ไอ้ที่บอกว่ามันอันตรายเนี่ยอะไรนะจัดการมาแล้วไปแล้วเหรอนายเนี่ยนะอย่ามาล้อเล่นนะ แล้วมันก็เดินหนีไปเลย สรุปว่ามันหาเจอเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ นายนี่คือคนที่ฉัน คือศัพท์อ่านยากนิดนึงครับนายคือคนที่ฉันเห็นก่อนหน้านี้ในถ้ำนี่นะ ก็ต่อไปครับใช่ อ่า ภาษาแปลกๆครับก็บอกว่า ก็ช่างมาเถอะใครสนล่ะ อ่าฟังนะพอดีว่าตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่อ่าฉันอยากจะให้นายกลับบ้านไปก่อน อ่าโอเคนี่คือที่มาครับว่า ภารกิจเริ่มต้นนะครับก็คือจริงๆเราต้องการไอ้หนูวัดคนนี้แหละในการไป สอนตีดาบตีอาวุธหรือว่าเอาตัวมันเนี่ยไปช่วยตีอาวุธนะครับแต่ว่าวันนี้มันไม่ว่างครับเพราะฉะนั้นวันอื่นเราจะต้องมาใหม่ครับแล้วก็ตอนนี้มี trigger อีเวนต์เหตุการณ์ขึ้นมาครับ เอิมอะแฮมอะแฮม เอาละ ยังไงตอนนี้เขาก็อยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเล่าเรื่องอการผจญภัยเรื่องวีรบุรุษของหวัดก็แล้วกันนะครับ Ladies and gentlemen โปเกคนนี้ขอนำเสนอ เรื่องราวความกล้าหาญของวัด โอ้วัด ผู้ที่มีรูปร่างตัวเล็กอยู่ใต้หมวกเหล็กอันใหญ่ อ่าใช่ครับใช่ผมเพิ่งสังเกตมันใส่หมวกนี่นะนึกว่าหัวมันโตโอเคเขาเนี่ยโจมตีด้วยค้อนของเขาแล้วก็ หมวกอันใหญ่ของเขา วัดวัดของพวกเรา เอาวิญญาณของคุณ อ่านี่หมายถึงวัดนะครับวิญญาณของวัด เป็น หมวกอันใหญ่ของเขาอะไรวะ วัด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 ของพวกเรา คุณเอ่อ ไม่ได้ทำอะไรสำเร็จเลยใช่ไหมเนี่ยจบเอาซะงั้นมันเล่าเรื่องอะไรของมัน <laughs> แล้วมันก็บอกว่าหุบปากนะเจ้าจะงอยปากยาวพูดมากจังเลย โอเคสรุปว่าหวัดมันไม่ได้เป็นฮีโร่หรือว่ามีวีรกรรมอะไรพิเศษมากมายนะครับ ก็เลย งงเลยไม่มีเรื่องจะเล่าอ่านี่ไงมันบอกว่าจริงๆแล้วฉันก็ไม่มีเรื่องอะไรจะเล่าหรอกนะ ฉันแค่พลาดไปแค่นั้นเองแล้วก็ได้เป็น item มานะครับ artifact มาเป็นกระจกแห่งดวงจันทร์นะครับ โอเคจบเลยนะครับเป็นเหมือนกับเป็น part แรกแหละอ่าให้เราทำการเรียนรู้แนะนำตัวละครที่ชื่อว่าหวาดครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยเขาจะได้ เข้ามาร่วมทำงานกับเราต่อไปนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับไปกลับบ้านนะครับปั๊บปั๊บปั๊บ กลับไปคุยกับน้องกระบองเพชรเพื่อดูว่า อ่าไดอารี่จะเกี่ยวกับอะไรนะครับ มาปั๊บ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 เราก็มาเรากลับบ้านนะครับภารกิจเราเนี่ยของหนูน้อยบาทยังไม่เสร็จนะครับเขาก็บอกว่าโอเคเราพบกันใหม่นะครับ แล้วก็เขาก็จะกลับไปอยู่ในบ้านเหมือนเดิมนะครับและแน่นอนครับหลังจากที่เราต้องการจะทำภารกิจตัวของหนูน้อยเนี่ยเพื่อตามหาภูตที่เหลือเนี่ยก็คือเราค่อยกลับมาคุยกับเขาประมาณนี้นะครับโอเคแต่ตอนนี้เอากลับไปทิ้งไว้เหมือนเดิมก่อน แล้วก็มาเรากลับมาคุยกับน้องกระบองเพชรของเรา อ๋อเขาบอกว่าเรื่องราวของวีรบุรุษเป็นไงบ้างล่ะ แม่ไม่ได้เรื่องอะไรเลยสรุปคือ คือผมคิดว่าไอตัวเล่าเรื่องเนี่ย มันมันแต่งเรื่องมั่วๆซั่วๆขึ้นมาทั้งที่หวัดอาจจะไม่ใช่วีรบุรุษก็ได้เป็นแค่คนตีเหล็กนะครับขุดเหมืองตีเหล็กประมาณนี้ อ่ะมามาลองอ่านกันดูครับ ปึ๊บเอ่อเมื่อกี้น่าจะเป็นอ่านี่ครับเป็นในเรื่องที่สิบสี่นะครับ เขาบอกว่ามนุษย์นกเนี่ยบอกว่าวัดนี่ไงผมว่าแล้ววัดเนี่ยไม่ได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับวีรบุรุษอะไรให้เราจะเล่าให้ฟังเลยฉันปรารถนาที่อยากจะมีใครบางคนเนี่ยมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับฉันบ้าง อยากจะให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าฉันมีความเร็วปานสายฟ้าฟาดฉันทำการเตะตูดพวก monster ต่างๆอ่าฉันอยากว่าเออฉันคิดว่าฉันอยากจะได้แบบนั้นนะนะ โอเคอันนี้หมายถึงตัวน้องกระบองเพชรนะครับอยากจะมีใครมาเล่าเรื่องของเขาบ้างโอเคเราก็ใน อี พี นี้นะครับน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่าภารกิจทั้งหมดนะครับมีอยู่หกสิบเจ็ดตอนโอเคเพราะฉะนั้นหมายความว่าอย่างน้อยๆเนี่ยในเกมนี้มีทั้งหมด หกสิบเจ็ด อี พี แน่นอนครับและแน่นอนครับผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับอาจจะลงช้าบ้างสลับกับเกมอื่นไปบ้างก็ฝากติดตามกันต่อด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ